สวัสดีค่ะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันปลูกนะคะ ดอกไม้
โอ้อันนี้คอนสมอนเหลือจะวะนี่
ร่วมด้วยช่วยนอนด้วยก่อน
เออ
เอาไปเอาไปกุ๊กไปดูทางเข้าเงากุ๊กไปดูนะ
บอลุงบอกให้ปลูกที่สวนนี่ก่อน ถ้ามันเหลือแล้วค่อยเอาไป
เนาะหมอนผู้ได้เก็บกินเบิดหมอน
บอกมันนั่นนะจ๊ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาแต่
ถ้ามันเหลืออยู่สวนนี่นะถ้ามันเหลืออยู่สวนนี่นะ
อันนี้ก็ให้กันบอกคิดอะไรว่า
เลาะทางมันคือปลา
เอาเลยเดี๋ยวไปหน่อย
อย่ายูทูบไปเอามาตัวใดเขาเฮ็ดแล้วแล้วนะ
เอาเตรียมตัวนั้นมาปัดเอออันนี้เอาน้ำทางไป
วัสดุตัวใดขาดกันเขาไปแลนถือให้เราใครก็เล่าแลนถือเองมันเศร้าแล้วมั้ง
ฟังมาอยู่ไปแล้วเสียงหยังก็เสียงหกไปแล้วทั้งจานทั้งได้ทั้งอย่าง
เนาะ เราบอกอยู่เมื่อก่อนอยู่ประเทศแลนเขามาเอาแล้วว่าเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วบอก
ธุระไปซื้อให้ก็ได้ดอกแล้วว่า
บ้านนั้นก็จะห้อยบ้านนี่บ้านลูกแดงก็จะห้อยบ้าน
โอ้ยแห่งหลายดี แต่พุทธชิปยี่สิบอันแห่งหลายดีกันมา
มันอยู่กันจะได้สื่อแล้วจะได้มาเสือมาเด้อ
เอาเขากับแบ่งบ้านละสิบยี่สิบอันนะเนาะเขาแล้วก็มา
ทั้งหมดมันจะสี่สิบห้าสิบอันนั่นแหละทั้งหมด ให้มันไปสลับกับนี่สลับกับโอมตอนห้อยถ้ายกเต้นไปเทกันได้ตังกันเนี่ย
เอามาเรามาร่วมด้วยช่วยกัน
จะไปห้อยให้เต้นตกแต่งเต้น ที่ขาวที่นอกไปเต้นนี่เลยดอไปสองอะไร
ห้ามรบกวนสิบนาที
นี่จังหวะ แต่ยางตัวนี้เรื่องการอยู่หา
แล้วก็วางอยู่ต้นจำปาคิดไว้ก็ ไปไปไป เป็นต้นจำปา
เพราะว่ามันเป็นวางจำปา
เออเนาะ
ไม่ได้
โอ้หมู เราพาเข้ามามันเจอมันบินหนีนะ
ไม่เข้าไปในโทรศัพท์ แต่จะมีไอโฟน ไอโฟนไอโฟนใช่ไหมใช่ไหมพ่อไป ไปโม่ ลงข้าว
เลวาวดี เลวาวดี
โปรแม็ก อยากโปรแม็กที่สามมินิไอ้สามมินิโปรแม็กไม่ถูกโปรแม็กมันง่ายโปรแม็กของน้องนะ ไม่ถูก ให้น้องไปเลย
กระเป๋าลุงท่านเอาไปนะ
นั่นน่ะ
ไม่ได้ดูกระเป๋าเรา
หาแม่หาแม่ไม่เจอ
นี่ไงของหอกของลุง กูไปกูไปเจอกูไปจนซุดนี่บอก ไม่รู้จ้าแต่ลุงพัน
พูดไปจนมดนี่ละ พูดไปจนมดต้นจำปานี่ละ
เออจะเงานะ
ก็เลยเยอะ
เรือลายุน้ำปลา
ไหนว่าต้นจำปาบอกว่าต้นเลลาวดี
ลันทม
แล้วว่าไม่ใช่ ต้นอะไรนะ
เลลาวดีมันดอกสีขาวขาว
ต้นสีขาวนี่นะต้น
เหมือนกันก็เลย
ต้นจำปาบ้านเฮาเหรอ
ต้นจำปาแดงอันนี้จำปาแดงจำปาขาวจำปาชมพู
โอ้ยโอ้ยจะเป็นลายใหม่เนาะยาที่อายคนนี้
เขาบ้านนะบ้านเขาบอกเขาเรื่องเรื่องเขาไม่บอกเขาจะคำหนึ่ง
ก็เลย
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
ที่น้ำเชื่อบ่
คุณบ้าขอไม่ได้เพราะว่าพี่มีร้านเพิ่มมาน่ะ
อืม
มันชอบจะได้
น้อยเพิ่นประดาเพิ่นอะไรก่อนนะ
เออ
ให้ประดาเพิ่นปรุงรสไปก่อนไป
ให้ประดาใส่ผงชูรสก่อน
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อผักมามามาปู
เอามาต้อน้ำอยู่พี่ไม่ได้นั่นนะป้าที่บ้าน
พูดนะ
เอามาซบอยู่พี่ไม่ได้นั่นน่ะมันมันหล่มล่าง
แล้วดอกจะใหญ่นะ เออ
เอามาพี่มาพี่มาพี่มาแซงมาพี่
ดอกก็จะใหญ่สวยนะปูนะ แม่ดาแล้วนะ
พี่เอาเอามาเอามาพอพี่ อ่ะนี่นี่มันมันมาเอาเฮานี่นี่ มันมันอะไรเงา ฮะ เออซุกเข้าไปเลย
มามามา นี่นี่นี่ปูก็เอาลงดินเลยนี่เอาแบบนี้
ก็ไม่รู้ มันเข้าได้ที่ไหนแล้วมันเข้าไม่ได้สายยางมันเข้ากัน
ได้ค่อยเคยทำอยู่
ย่ามา เอามาทำดิ
เบิ้ง มาก็จะไปทำ
มามามาทำ
มีคนสี่ต้น
เดี๋ยวฟังน้ำก็ได้เดี๋ยวฟังหัวบาน
ยับไปพุ่นพร้อมเลย
อ๋อก็กลับเอาอ่าไปวันนี้
มันขึ้นมามันก็ขึ้นชื่อเลยแหละ
อืมไปวันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้
มันวางไว้ซื่อๆนะ
เออเราเชื่อเงาในร้านนั่นน่ะเงานี่ปูใหม่ ต้นจะป่านะเงาใหม่ พ่ออยู่กับปูนะเฮ้ย
เอาลามลงคุณนะ เอาตรงนี้แล้วกัน
ล้างไปพุ่นก็ได้
กระดะเอาช่องว่างแล้วกันยับไปพูดนี่คนนี้ที่แนวเลยนะ
เอาเอาเอาที่สายสายสายน้ำมันถึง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 
เอาเดียวเอาเดียวพอ
เอาไปใส่น้ำมันถึง
เอาเอาที่สายน้ำมันถึงพัน
บอกว่าทางนั้นมันก็จะได้ลดจุดที่เก่าพี่มาเลยมาทางพี่มาเลยมันจุดแนวพี่
จ้า
โอ้มากงามเลย
พัดไปยังกันละ
โอ้ยน้ำใส่ดา
มาพี่เฮ้ย เอาห้ามาข้างนี้ก็ได้ ข้ามมาข้ามฟัง
มันไม่มันมันมันจะผักกันนะเนาะ เข้างานผักกัน มาด่วนของเรานะคะ อันนี้คืองานเล่นด่วนใช่ไหมเพื่อน
ครับผม คือว่านี่มาจากเหนือเนี่ย มันมาจากจังหวัดเลยเนี่ย
ว่าจะว่าว่าจะ
มาปูปูปูเอาลงลงปู
ว่าจะว่าแกล้งสวเขาต้องพูดไม่ได้เข้าน้ำ
พวกเราทำ
เขาเลยว่าไม่รู้ว่ายังไงสี่สว
อืม
สี่สวหนึ่งสาวใช่ไหม
อืม
เอา
สี่สวหนึ่งสาว
ก็ใส่หน่อย
โอ้ ดอกไม้นี่เรามาจากจังหวัดเลยเลย เอาไปกันได้
มาผู้เดียว
เอาไปไปน้ำกัน
มาผู้เดียวจังหวัดน่านผู้เดียวเฮ้ย นอนหมด นอนจะสิล่ะ
มันสิลมเดี๋ยวนะ
อ่าไป
อีกอีกอีกจะล้ม
สอง เออเอาเอาขึ้นมามาเต้นเออ
ก็ได้มาบอกว่าเอารถมาแล้วว่ากู้นะเอาเรื่องนะ
เออนี่ไม่ได้นี่
มามาตรงนี้คนนึกว่าจะเบิกกินไหน
ใส่เดี๋ยวดินมาใส่เนี่ย เอาดินมาใส่เนี่ยให้เพิ่นเบิ่งให้ก่อน ดอกออกมาหมดแล้ว
เอา
ดอกไม้เหยียบเข้ามาดอกไม้แท้
ปกตินั่น
วันนี้นะมันไหน
ปกติเนี่ยยังไม่ได้รดไหนต้องใส่ปุ๋ยก่อน
อ่าอ่าสงกรานต์ก็ไปด้วยกัน
น้องประดาเนาะ
เออ
นี่เขาใส่แล้ว
เออเขาใส่ปุ๋ยก่อนจะไปรดว่าน้องประดาสูตรประดานี่เดี๋ยว
แอนเราใส่ดินเรียบร้อย
เออ
อุดดา
อืมเอา
มาใหม่มาใหม่ดุจะได้นะ
โอเคได้นะได้เด้อรดน้ำรดโอเคป่ะ
จ้า
อ่า
นาน
จ้า
โอเคบ่จ้า
จ้า
จ้าทุกอย่างนะ
จ้าทุกอย่าง
ไปจ้างไว้ก่อน
ดาด้าเดี๋ยวปลูกฟังนะให้หมดนะ ใครดอกมึงน้องดาด้าน้องยาย่า
อีกอันนึง ไม่จะรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่ย่า
อืม
รดน้ำ
เออไม่เป็นไรนี้ เราเองเราก็ไปขโมยสายยางเอ็นมา
เอา มันเองมาเลย
มา
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาเออเอาเอาฟังไปไป เดี๋ยวเราจะเรื่อง
มองนี่เหรอนะ
เราเครื่องอะไรเนี่ยไปกินเลยโอ้เอาไปแป้งหน้าเขามานะ
เออไปที่แม่เพิ่นว่า
ต้นในกลาง
โอ้ใจได
ดินมันแน่นเนาะ
เดินอยู่เนาะเอ้ย
หาปูปูดินมาปู เลย อีกอีก เขาบอกว่าคุณดินอันนี้นะเขาบอกให้คุณลงสูงโถ มันบอกนั่นมันเป็นเม็ดนั่น ปัดปัดปัด เออนอนนอน มันอยากดินน้ำนอนหลดมันคืน
เนี่ยน้องบอกแล้วเขาว่าโอ้ที่ได้ที่ได้เข้าไว้เนาะเขาที่ได้ที่ได้ที่ยัง
อ๋อ
อืมเข้าแล้วมันมือ
เดี๋ยวเราก็เมื่อยเนาะยาเนาะ
ไอ้ตัวก็เมื่อยเข้าเลย
ยางกับคัดแท้งคัดหา
เนี่ยเอามา
นอนกับเจ็บหลังเจ็บเอว
อันนี้กระดาษมาฟาดเขาก่อน ฟาดเขาก่อน
หมอนะ หมอดาจะหมอนี่
ดีที่ไม่ได้เป็นหมอนวดเนาะ
เอาปรุงรสนะ
ดีที่ไม่ได้เป็นหมอนวดเนาะ
อ้าว ต้องให้คนหนุ่มคนหนุ่มเขาทำเราต้องให้กำลังใจ
เออ
เดี๋ยว
มัน
อ่าปรุงรสแล้ว
มันน่าละปกน่ะ
โอ้แต่ได้ปรุงรสนะครับเขาพวกหอมไม่ได้มัน
อุ้ยตะไคร้ก็มีแล้วนี่
อ้าวไปทำนี้
ตะไคร้ก็มีแล้วยังเหลือขาใบมะกรูดมา
รดน้ำเยอะๆนะอินทิรา
ใบมะกรูดมีอยู่ข้างบนเนี้ยไม่ได้
โอ้อินทิราผมเนี่ย
แต่มันยังไม่มีดอก
อินทิรา
เออ
รดน้ำลงไปเยอะๆนะ
ได้เลย
อินทิราต้องทิรา
โอ้อินทิรา ของของนาด้าเนี่ยไม่ยังก่อน
เราได้
นะ
จังเพลงจันเพน
จันเพลงจันเพลง
โอ้
จันเพลง
ซื้อซื้อลิ้นมาเลยก่อนนี่
แตน
ฮะ
แตน
เจ้าเห็นบ่แถวต้นโม่นะ
โอ้
ออกแล้วเจ้า
เจ้าระวังดีๆ
ถอยถอยถอยจ้ะ
แตน เหยียบลงเนี่ยมันแน่นๆเลย
เดี๋ยวรดน้ำให้ลูกยะ
เอาอันนี้เหลือ
เดี๋ยวทำนั้นละเพื่อน
เสร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ครับเอาตามนั้นละอืม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ภารกิจนี้ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำเร็จแล้วนะคะ
อันนี้เอาเข้าไป
กำลังใจ
เรียบร้อย
เราสิบห้านาที
เขาต้องเอาตัวยางมาถอด
ห้านาที
เอาเอา
ภารกิจนี้นะคะภารกิจด่วนนะคะเสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดูสิตะไคร้นะงามงามนะ เอฟ ซี ถ้าได้น้ำเนาะเพราะว่าเราปลูกตอนหมดฝนแล้วเนาะ
ต้องนะคะอย่าง
อ่า